เมื่อวานน้องบอย
Good morning everybody ทุก
เราคุยกันเม็ดหนึ่งใช่ไหมข้างหน้า
Oh, okay.
คน
So he, he's doing this one meter
อ๋อ
on in the front.
แกบอกข้างหน้าหนึ่งเมตรใช่ไหม
อ่า
Okay.
เมตร วันเมตร
The, at the moment, this is one meter or is shorter than one meter?
อ่ะ
I want to know, does he make one meter to here or one meter to here?
จากจากนี่
Uh,
เมตรถึงถึงนี่เมตรหนึ่งหรือว่าจากตรงไหนที่นู่นเกณฑ์บอก
นี่เช้ามานะคะเช้ามา
แค่เล็กครับ
เขาก็จะมา train
นั่นเอง
ซิว
งานกันนะคะ ทุก
the
อ๋อ
คน
steel.
ซิว yes
ก็จะมา train งานให้กับ
Okay, so the steel goes out
ช่างที่จะทำบ้าน
go out yes
and and this finishes here.
yeah
อ่า
Uh, and how how long is the steel from here to there?
นี่ บ้านที่เพิ่ม เริ่มจะก่อสร้างนะคะก็งบประมาณอยู่
จากนี่ถึงนี่ one เมตร
ที่ประมาณ
No, from from here
เกือบสาม ล้านแล้วค่ะ
to here.
one เมตร
ก็เป็น
So that's one meter. So this is from one
บ้านแบบ ทรงโมเดิร์น
meter already. So
ผสมผสานนะคะ
the, the steel is like uh
ก็จะประมาณ สามห้องนอนสามห้องน้ำ ห้องครัว
เมตร
ห้องโถง แล้วก็ระเบียงด้านหน้าหลัง แล้วก็
วัน
โรงจอดรถด้วยนะคะ ก็ประมาณนะก็เสาก็ประมาณสามสิบกว่าต้น
อ๋อ he said
เมตรยี่สิบ
งบประมาณอยู่ที่สามล้านนะคะ
อ๋อ no
ตัวนี้เนาะเช้ามานะ คะก็
you ask him
อาทีมเขาก็จะมา
จากนี่ถึงเนี่ย
train งานให้กับ
To the steel where the steel
ถึงถึงนั่นจ้ะ
อ่า
finishes.
ช่างนะคะ
เมตรหนึ่ง
แต่ช่างเขาก็จะ
one เมตร
เมตรวัน
แบบ
one
One meter.
ว่า
เมตร
อ่ามาไม่เข้าใจ
And and the roof
แต่หลังคา
ในภาษาเนาะ
หลังคายี่สิบ
ก็จะให้
ยี่สิบ twenty
น้อง
twenty, so one
อ่าฮะ
เขาน้อง
point two, right?
one point yes
เคนะคะเป็นคน
Okay, all right. Um,
อ่าอธิบาย หรือว่าเป็นล่ามนะคะ
I want to know,
ให้กับ
because there's so much water coming down here, how can we
นายช่างนะคะ ได้ไป อ่าสื่อสาร
อ๋อถ้าฝนเยอะๆลงมา
catch
บอกกันต่อว่า
เนี่ยเหมือนฝนตกเนี่ยน้องบอย
catch the water
อันเนี้ยต้องทำอย่างนี้อย่าง
มันสามารถ
and
นี้อะไรประมาณนี้นะ
get it over to the other side, right?
คะ
Because it's big roof and
มันสามารถแบบหมายความ ว่า
all the water going on the veranda, and then here too much too much water. So I'm trying to catch the water,
หมายถึงว่า
get it to the other side.
หมายถึงว่าน้องบอยหมายถึงว่าถ้าฝนตกเยอะๆน้ำน้ำเยอะๆจากฝนตกเนี่ยมันสามารถแบบเก็บน้ำแล้วก็ไปฝั่งนู้นได้ไหมหมายถึงว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใส่ล่างน้ำนะ
อ่ะไม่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 ใช่ what what did you say that before?
Can we like have a gutter
อ๋อโอเคโอ ล้างล้างน้ำ
or or
yes yes
ล้าง
something and then
yes
น้ำ
get it get it to the other side?
ล่างน้ำ โอเค
yes we can.
ใส่ล่างน้ำ
Does he think is it is there enough space to
เขาบอกว่า
be, because this this is so low, can he does he have enough space to put the gutter and
ที่มัน พอไหมน้องน้องบอย มันมันต่ำมาก เนี่ย ใส่ รางน้ำเนี่ยมันต่ำมันมันได้ไหมน้อง
make the the water run this way?
บอย
ได้
He said they do
ได้อยู่ครับ
Okay,
can do
ไอ้เพื่อนที่ให้น้ำมันไหลมานี่แม่นบ่
okay.
ใช่ค่ะใส่ใส่รางน้ำตรงนี้ได้ไหมน้องบอยมันมันต่ำมากเนี่ยใส่ได้ไหม
เออ ใส่ได้เนี่ย
Yes.
Yeah. So we
เอาใส่ใส่ล่างแล้วก็ต่อทอให้มันไปลงตรงทางของนอนทางนู้น
อ๋อ they said we have we have a gutter and we connect like a hole you know
yeah yeah
มันไหล
yeah yeah
but it must be big.
ออกมาตัวนี้
อ๋อ
ออกออกมานี่ออกมานี่
ก็ต้องจะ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 ต้องท่อใหญ่ไหลลง
Mm. Oh, okay, okay, good,
อืม
right, all right.
อันได้ทำเลยบอกคือ
And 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 the front, the front uh, finish will,
มันต้อง ตัว
will look how.
ตัวนี้มันต้องใส่รางน้ำนะเพราะว่าถ้าบ่ใส่ปุ๊บน้ำฝนน่ะพวกน้ำฝนน้ำค้างน้ำหมอกมันสิหยดลงใส่หลังคาทะลุ
Yes.
นี่แหละใส่รางน้ำน่ะมันถูกต้อง
You know
แล้ว
they must to do you know have a gutter put in in there you know
Oh,
because so when so much water
แล้วแปะ แปะ
yeah,
deep you know
yeah,
and leak and anything
ทะลุ
yeah,
and broken.
yeah.
อืมใส่รางน้ำโอเค
Good, good. <laughs>
He said รางน้ำ gutter.
Yeah, but I I think it's difficult because there's not much space between
จะบอกว่า มัน
here and the gutter.
มันไม่มันไม่มีเขาเรียกว่าอะไรพื้นที่มันไม่เยอะแต่ว่าอาจจะยากสำหรับบอยนิดนึงจะได้ใช่ไหมน้องบอย
Uh, but mm,
อ๋อผมตัวนี้ตัวนี้ผมลดลงแล้วยี่สิบเซนนะตัวตัวหลังคาตัวนี้มันมันลดลงมาแล้ว
อ่ะ
มันช่วงห่างมันก็สิเพิ่มขึ้นอีกอยู่
ไอคิม he said he deduct for you twenty centimeter you know
mm, uh, uh,
because for like a extend uh space, right?
yeah, yeah, yeah,
มันสิใส่รางน้ำได้
อ๋อ for put it gut gutter you know
yeah, yeah.
เพราะว่าององศาตัวนี้เพิ่นก็เอาแปดด้วยแม่นเด้
อ่า yes, he, he said you you want to like a degree eight degree you know
อ่า ใส่ได้
Wh- whatever. I don't I don't care too. If if eight is okay, it's okay for me.
Yeah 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 okay
Yeah, uh, yeah.
okay eight yeah แปดองศา
Does he think eight is okay?
yeah เออไปถามบอยว่าแปดองศาโอเคไหมบอกบอย
เออได้ได้
yes, he said ได้ได้ได้
มันได้อยู่รางน้ำสบายเลยแหละ
Yes, he said easy.
ใส่รางน้ำใส่หยัง
Oh, okay.
Easy.
And uh, here the the finish uh, they will put like
อ๋อ เดี๋ยวรู้ อืม
um, from the front here. This this will they put like metal or or what what does it look like?
จะใส่ เหล็ก หรือว่าใส่อะไรน้องเบน้องบอย
อันไหน
อันเนี้ยที่สุดสิ้นสุดของเอ่อหลังคาน่ะเหล็กน่ะจะใส่อะไรขอบคุม
คือจุดของ ราคาแบบ
Or does doesn't matter.
แล้วกันนะ
We we can
คุณหมายถึง
อ่ะ
we can just do it over.
ยก หลังคาปุ๊บมันจะมีเหมือนมันเป็นแบบสี่เหลี่ยมเป็นแบบ
เชิงชายไง
เชิงเออเขาเรียกว่าอะไร
อืม เชิงชายน่ะอืมเดี๋ยวผมสั่งมาอยู่มื้อนี่
he he show you, he said
เออมันจะเป็น เชิงชายปิดปิดปิดเหล็กปิดเลย
what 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 อ๋อ <coughs> he said
นะ
เอารูปให้
อันนี้
แบบนั้นนะนะแบบ
เพิ่นเบิ่ง
look at that
Like thin metal sheet. Oh.
แกบอกบางๆใช่ไหมเบนบอ
ฮะ
บ่อันนี้มันไม่
ยบางไหม บางไหม
อันนั้นมันหนาเส้นเครื่อง